สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้สาวนุชคนมักซาวสาวขาเลาะนะคะ มาเก็บผลผลิตในสวนนะคะ ตามออเดอร์ลูกค้านะคะ ก็คือบักนัดนะคะ บักนัดสาวนุชก็บ่หลายเด้อค่ะ ประมาณ เฉลี่ยมื้อละประมาณไร่หนึ่งนี่ล่ะ ว่าบ่หลายก็ไร่หนึ่งพุ้นล่ะนะคะ ออเดอร์มีทุกมื้อค่ะ มื้อละ 200-300 นะคะ มื้อละ 100 มื้อละ 200 นะคะ อย่างมื้อนี้ออเดอร์ 200 นะคะ เมื่อวานนี้ก็ 200 แต่เฮาเก็บได้หลายกว่านั้นนะคะ ปลูกไว้นะคะ ไผมีที่ว่างนะคะ ปลูกไว้ ฮกบักนัดดีกว่าฮกอย่างอื่นนะคะ สาวนุชขายยกหน่วยเด้อค่ะ บ่ได้ขายเป็นโลนะคะ หน่วยละ 10 บาทนะคะ หน่วยละ 10 บาท สิได้โยกขึ้นเมือนะคะ กรีดยางแล้วนะคะ เฮาก็มาเก็บบักนัดต่อ ปลูกแซมในร่องยางนะคะ ได้ค่ะ เฉลี่ยแล้วนะคะ ปีหนึ่งๆ นะคะ กับบักนัดก็สิอยู่ประมาณ 500-600 หน่วย ปีใดปีที่แล้วดกแฮงได้เป็นพันหน่วยนะคะ สาวนุชนับแล้วนะคะ น้ำยางนะคะ เฮาก็ได้กรีดมีดแล้วนะคะ ขยายไปเรื่อยๆ นะคะ ปลูกแซมไว้นะคะ ดีกว่าปล่อยไว้ มันก็ฮกกับยางกับหญ้านะคะ แต่ก็ดีกว่าปล่อยมันไว้ซื่อๆ นะคะ ไผอยากได้หนายมันไปปลูกก็มาเอาได้เด้อค่ะ สาวนุชให้ฟรีนะคะ บ่ถี่เลยนะคะ <laughs> หนายบักนัด นี่กำลังขยายมาอีกนะคะ ขยายมายางน้อย ปลูกไว้นะคะ บักนัดสาวนุชปลอดสารเด้อค่ะ <laughs> บ่ได้ใส่ฮอดปุ๋ย อาศัยปุ๋ยยางเอานะคะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ ลับแลก็มีนะคะ ปัตตาเวียก็มี แต่สิหลายแหน่ก็บักนัดหม้อนะคะ นี่กำลังขยายมาทางนี้หน่อยหนึ่ง อันนั้นก็ขยายมาเรื่อยๆ ปลูกไว้มันก็กดหญ้าคาลงนะคะ เฮ็ดให้บ่ฮกปานใดนะคะ เมื่อวานนี่ก็ออเดอร์ 200 มื้อนี้ออเดอร์ 200 นะคะ แต่เหลือจากออเดอร์เฮาก็ขาย วางขายในท้องตลาดก็ได้นะคะ ไหนดูสิ <laughs> ออกไม่ค่อยดี แต่ก็ออกอยู่เรื่อยๆ ค่ะ เป็นรายได้เสริมกันนะคะ ปลูกเสริมกันนะคะ สวนสาวนุชเฮ็ดเกษตรพอเพียงนะคะ เกษตรทฤษฎีใหม่ตามพระเจ้าแผ่นดินเฮานะคะ มีโซนของผัก ของผลไม้นะคะ ทางพุ้นก็จะเป็นบักม่วงพุ้น สวนนาทางพุ้นนะคะ เป็นบักม่วง เป็นบักมี่ เป็นบักเหมา เป็นบักตองนะคะ บักม่วงก็มีทุกสายพันธุ์นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นสระนะคะ แล้วก็มีกอไผ่ ไผ่บงหวาน ไผ่ เริ่มแล้งนะคะ มีกกบักพร้าว ปลูกหลายๆ อย่างแจมๆ กันไปค่ะ มักหยังก็ปลูกอันนั้นเด้อค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวนุชแหน่เด้อค่ะ สาระบ่ค่อยมีปานใดดอกค่ะ นานๆ ทีมีสาระกะพอได้อยู่ค่ะ ให้เบิ่งให้ชมสวนนะคะ โดยรอบ 380 องศา อันนี้เป็นยางน้อยค่ะ เมื่อกี้เฮามาจากป่ายางใหญ่ จะมีกกบักนัด อวดสวนค่ะ อวดสวน มันอวดสวน ไผอยากมาเยี่ยมยามก็มาได้เด้อค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวนุชนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ